อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่สิบสอง พระเจ้าตรีวิกรมเสนเสด็จกลับไปยังต้นอโศก เพื่อดึงเอาตัวเวตาลลงมาจากกิ่งไม้ แล้วเดินกลับไปทางเดิม เมื่อถึงกลางทาง เวตาลก็กล่าวทำลายความเงียบขึ้นว่า
โอ้ราชา ท่านช่างประทับใจข้าจริงๆ ที่ทรงมีความอดทนเดินกลับไปกลับมาอยู่ตั้งหลายรอบ เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะเล่านิทานสนุกๆ ถวายท่านอีกสักเรื่องจะดีกว่า ณ แคว้นอังคะ มีพระราชาผู้ครองเมืองนามว่า พระเจ้ายศเกต พระองค์เป็นหนุ่มรูปงาม แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ทรงลุ่มหลงในอิสตรี และความบันเทิงจนบางครั้ง ก็ละเลยหน้าที่ราชการ ทำให้ราชมนตรีที่ปรึกษา นามว่าทีระคะทันสิน ต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ดังกล่าวแทนพระองค์ทุกอย่าง เพราะเขาเป็นผู้จงรักภักดีต่อบ้านเมือง และพระเจ้ายศเกตเป็นอย่างมาก แม้ทีระคะทันสินจะทำงานหนักด้วยความซื่อสัตย์ ก็ยังไม่วายถูกนินทาว่า เขาคิดทรยศ ตั้งตนอยากเป็นกษัตริย์ สร้างความเหนื่อยใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก เขาจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับภรรยาของเขา นางเมธาวดี ผู้เป็นภรรยาได้เสนอความคิดเอาไว้ว่า
ท่านพี่น่ะน่าจะออกไปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อน แล้วก็ทิ้งเรื่องงานไว้ข้างหลังซะบ้าง เมื่อไม่มีท่านพี่ พระราชาก็จะทรงกลับมาบริหารบ้านเมืองเอง เมื่อท่านพี่กลับมา ท่านพี่ก็จะทำงานได้โดยไม่ต้องถูกติฉินนินทาอีก
รุ่งเช้า ทีระคะทันสินจึงเข้ากราบทูลต่อพระราชาเรื่องการออกไปแสวงบุญยังที่ต่างๆ แม้พระราชาทรงคัดค้าน เขาก็ได้ยืนยันหนักแน่นว่าจะออกเดินทางจาริกไปยังที่ต่างๆ โดยไม่บอกเส้นทางกับใครแม้แต่ภรรยาของเขาเอง ทีระคะทันสินออกเดินทางไปยังดินแดนริมทะเล อันมีชื่อว่าแคว้นเปาณทระ ได้เข้าสักการะพระศิวะในเทวาลัยแล้วออกมานั่งพักอยู่ที่ด้านนอก ขณะเดียวกันมีพ่อค้าผู้หนึ่งนามว่านิธิทัตผ่านมาสักการะพระศิวะ ได้พบกับทีระคะทันสินนั่งในสภาพสีหน้าเป็นทุกข์ และเหลือบเห็นมีเส้นด้ายศักดิ์สิทธิ์คล้องที่บ่า หมายถึงพราหมณ์ผู้สูงส่ง จึงได้เข้าไปทักทายและชักชวนไปยังบ้านของตน ทีระคะทันสินได้อาศัยอยู่ที่บ้านของนิธิทัตอยู่เป็นเวลาหลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่งนิธิทัตจะออกเดินทางไปค้าขายยังดินแดนสุวรรณประทีป ทีระคะทันสินจึงขอติดตามไปด้วย พวกเขาเดินทางรอนแรมอยู่กลางทะเลเป็นเวลานับเดือน เมื่อขายสินค้าเสร็จก็ได้เดินทางกลับ ระหว่างทางนั่นเอง ทีระคะทันสินได้มองเห็นคลื่นลูกใหญ่พุ่งสู่อากาศ มีต้นกระปะพฤกษ์สีทอง มีดอกและผลเป็นเพชร และบนกิ่งไม้นั้นก็มีหญิงงาม นอนเอนร่างอยู่บนแท่นแก้วสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ตัวเขาเป็นอย่างมาก
นั่นมันอะไรกัน
ทันใดนั้น นางก็ขับลำนำอันไพเราะมีเนื้อความว่า ใครที่สร้างบุญไว้ในชาติปางก่อน เมื่อมาถึงชาตินี้ก็จะได้แสวงบุญอย่างไม่ต้องสงสัย พอร้องเพลงจบนางก็จมหายไปในทะเลลึก พราหมณ์หนุ่มรู้สึกแปลกใจมาก แต่ลูกเรือไม่รู้สึกประหลาดใจเพราะพวกเขาเจอเหตุการณ์เช่นนี้บ่อยครั้ง ภายหลังการเดินเรือสิ้นสุดลง ทีรฆทันสินได้กลับสู่แคว้นอังคะ และเล่าเรื่องราวที่พบเจอหญิงงามที่กลางทะเลให้พระเจ้ายศเกตฟัง เมื่อพระองค์ได้รับทราบเรื่องราวดังนั้น จึงเกิดความคิดที่อยากจะเจอนางผู้นั้นบ้างจึงกล่าวแก่ทีรฆทันสินว่า
เห็นที่เราต้องเดินทางไปยนโฉมนางบ้างซะแล้ว เราขอฝากบ้านเมืองไว้กับเจ้าชั่วคราวนะ
คืนต่อมาพระองค์ก็ปลอมตัวเป็นพราหมณ์ออกเดินทางไปโดยไม่ห่วงราชการใดเลย พระองค์มุ่งหน้าสู่ริมทะเลและได้พบกับลักษมีทัต พ่อค้าคนหนึ่งซึ่งกำลังจะออกเดินทางไปค้าขายยังดินแดนสุวรรณประทีป พระองค์จึงได้ขอติดตามไปด้วย เมื่อคณะเรือสินค้าได้เดินทางมายังกลางทะเล หญิงงามผู้นั้นก็ได้ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับต้นกัลปพฤกษ์ดังลักษณะเดียวกับที่ธีระคทันสินได้กล่าวไว้ พระองค์ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็นเป็นอย่างมาก
โอ้ ช่างงามอะไรเช่นนี้
เมื่อถึงเวลาที่นางงามจมลงสู่ก้นทะเล พระราชาก็อธิษฐานต่อมหาสมุทรขอให้พบนางอีกครั้ง แล้วพระองค์ก็กระโจนลงไปในทะเล เหล่าลูกเรือและลักษทัตเห็นเข้าก็ตกใจแทบสิ้นสติคิดอยากจะลงไปช่วย แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงจากสวรรค์ร้องเตือนว่า เจ้าอย่าห่วงไปเลย พระราชาจะไม่เป็นอะไรหรอก เพราะแท้จริงแล้ว พระราชาและนางเคยเป็นสามีภรรยากันมาในชาติปางก่อน ไม่นาน พระองค์จะได้กลับคืนสู่บ้านเมืองเอง ลักษมีทัตได้ฟังก็วางใจแล่นเรือต่อไป เมื่อพระราชาดำดิ่งสู่ก้นมหาสมุทรก็ได้มาโผล่ยังเมืองที่สวยงามแห่งหนึ่ง เมื่อพระองค์เดินผ่านสวนขวัญมาถึงปราสาทแห่งหนึ่ง พระองค์ก็ทรงเปิดประตูปราสาทเข้าไป พบกับร่างของหญิงสาวอยู่ใต้ผ้าคลุมสีดำบนเตียงทอง เมื่อพระองค์ทรงเปิดผ้าคลุมออกก็พบกับสตรีที่พระองค์ใฝ่ฝันนางกล่าวต้อนรับพระองค์ด้วยท่าทางอ่อนน้อมว่า
เหตุใดพระองค์จึงปลอมตัวเป็นโยคี แล้วลงมายังที่แห่งนี้ซึ่งยากที่ใครๆจะลงมาถึงได้ บอกมาเถิดเพคะ ท่านต้องการอะไรกันแน่
เราเป็นราชาแห่งแคว้นอังคะ มีชื่อว่ายศเกต ที่ข้ามาวันเนี้ย เพราะทราบข่าวจากสหายข้าว่า เจ้าได้ปรากฏกายขึ้นทุกวัน ดังนั้นข้าจึงปลอมตัวมาเพื่อตามหาเจ้า ข้าได้สละราชสมบัติ กระโจนลงน้ำอย่างไม่เสียดายชีวิต เจ้าจะบอกได้หรือไม่ว่า เจ้าคือใครอ่ะ
หม่อมฉันมีชื่อว่ามฤคางกวดี เป็นบุตรสาวของพระราชาแห่งวิทยาธร นามว่ามฤคางเกษน ต้องอยู่ตัวคนเดียว เพราะบิดาต้องจากไปด้วยเหตุผลบางประการ ทุกวันหม่อมฉันจะขึ้นไปเหนือผืนน้ำเพื่อขับร้องเพลงคลายเหงาไปวันๆเพคะ
เมื่อพระเจ้ายศเกตได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความสงสาร ทั้งสองได้ตกลงเป็นสามีภรรยากัน โดยนางมฤคางกวดีได้ตั้งเงื่อนไขว่านางจะต้องจากพระองค์ไปเดือนละสี่วัน คือวันแปดค่ำและสิบสี่ค่ำทั้งข้างขึ้นและข้างแรม รวมทั้งห้ามถามหรือห้ามนางไม่ให้ไปเป็นอันขาด ทั้งสองได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งถึงกำหนดที่นางมฤคางกวดีจะต้องจากไปตามที่ได้กล่าวไว้ นางจึงกล่าวกำชับพระราชาว่า
วันนี้ถึงเวลาแล้วเพคะ ที่ข้าต้องจากท่านไป พระองค์ทรงจำไว้ว่า อย่าเสด็จตามไปไหนเป็นอันขาด และอย่าเสด็จเข้าไปยังพลับพลาแก้ว เพราะหากพระองค์ไปยังที่นั่น พระองค์จะพบกับทะเลสาบแห่งหนึ่ง พระองค์อาจจะพลัดตกลงไป แล้วกลับไปยังโลกมนุษย์ และหากพลัดตกลงไปในทะเลสาบเบื้องล่างแล้ว ก็จะกลับคืนสู่โลกมนุษย์โดยทันที ได้โปรดเถอะเพคะ พระองค์อย่าทรงสงสัยหรือบังคับให้ข้าบอกเลยว่าข้าไปที่แห่งใด
เมื่อกล่าวจบ นางก็ลาจากพระองค์ไป ด้วยความสงสัย พระเจ้ายศเกตจึงแอบสะกดรอยตามนางไป จนกระทั่งถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นพระองค์พบกับยักษ์ตนหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหานางด้วยท่าทางอันน่ากลัว ชั่วอึดใจ มันก็เขมือบกลืนกินนางไป พระราชาเห็นดังนั้นก็ตกตะลึง เมื่อได้สติก็รีบชักดาบออกมา แล้วตรงเข้าฟันยักษ์ตนนั้นขาดกระเด็นสองท่อน สิ้นใจตายทันที ทันใดนั้นก็เกิดปรากฏร่างของมฤคางกวดีปรากฏออกมา พระราชาดีใจเป็นอย่างมาก ตรงเข้าสอบถามนางถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นความฝันหรือว่าภาพมายา นางมฤคางกวดีรู้สึกตัวก็จำความในอดีตได้ จึงทูลแก่พระราชาว่า
โอ้พระราชา สิ่งที่ท่านเห็นไม่ใช่ความฝันหรอกเพคะ แต่เป็นคำสาปที่พ่อของข้าได้สาปไว้ เดิมเมืองนี้พ่อข้าเคยปกครองอยู่ พ่อของข้าเป็นพระราชาแห่งวิทยาธรทั้งหลาย ทรงมีโอรสหลายองค์ แต่ก็ไม่ทรงรักใครเท่าข้า ทุกวันจะต้องเห็นหน้าข้าจึงจะกินได้นอนหลับ แต่ตัวข้าเป็นผู้ภักดีในองค์ศิวะ ข้าต้องมาบูชาองค์ท่าน ณที่แห่งนี้ในวันแปดค่ำและสิบสี่ค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันสิบสี่ค่ำ ข้ามาบูชาพระแม่เจ้าอยู่เป็นเวลานาน เมื่อพ่อข้ากลับมาไม่พบ ก็โกรธและโมโหด้วยความหิวกระหายเป็นอย่างมาก พอข้ากลับมาจึงถูกสาปให้ต้องถูกสังเวยต่ออสูรทุกวันแปดค่ำและสิบสี่ค่ำทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และจะฟื้นขึ้นมาด้วยหัวใจของมัน ข้าอ้อนวอนขอความเมตตาจนท่านใจอ่อน แล้วก็กล่าวว่า ข้าจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อมีพระราชาองค์หนึ่งชื่อยศเกตเดินทางมาถึงที่นี่และจะได้เป็นสามีของข้าได้พบกับยักษ์และฆ่ามันตาย เมื่อนั้นข้าจะเป็นอิสระ บัดนี้ข้าได้เป็นอิสระแล้วและจะต้องกลับไปหาบิดาของข้า
เมื่อพระเจ้ายศเกตได้ยินเช่นนั้นก็ทรงเสียพระทัยอย่างมาก จึงขอร้องให้นางมฤคางกวดีอยู่ด้วยอีกเจ็ดวัน ซึ่งนางเองก็ยินยอม แต่เมื่อครบกำหนดเจ็ดวัน พระองค์ได้นำนางไปที่พระพลาแก้วริมทะเลสาบ แล้วพานางกระโจนลงไป ในที่สุดทั้งสองก็มาโผล่ณสระหลวงในแคว้นอังคะ สร้างความดีใจให้แก่บรรดาเสนาอำมาตย์เป็นอย่างมาก รวมถึงธีรคทันสินที่ทั้งดีใจและแปลกใจที่พระองค์สามารถนำนางมาได้ บรรดาเสนาอำมาตย์ได้จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ในระหว่างงานเลี้ยงนางมฤคางกวดีได้ฉวยโอกาสหลบหนีไปหาบิดา แต่นางไม่สามารถหนีไปได้ เพราะไม่มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเหมือนแต่ก่อน เพราะอยู่ในโลกมนุษย์นานเกินไป จึงตกลงใช้ชีวิตร่วมกับพระเจ้ายศเกตอย่างมีความสุข ส่วนธีระคัทันสินนั้นได้ตรอมใจจนเสียชีวิตไปในที่สุด จากเรื่องที่ข้าเล่าไป ท่านคิดว่าธีระคทันสินตรอมใจจนเสียชีวิตเพราะเหตุใด เพราะเขาเสียใจที่เอาชนะความรักของนางทิพย์อัปสรนั้นไม่ได้ หรือเสียใจที่สูญเสียอำนาจการปกครองไป หากท่านรู้แล้วไม่ยอมตอบ ผลบุญที่ท่านสร้างไว้ก็จะสูญสิ้นไป และพระเศียรของพระองค์ก็จะแยกออกเป็นเจ็ดเสียงด้วยกัน
พระเจ้าตรีวิกรมเสนได้ฟังดังนั้น ก็กล่าวตอบเวตาลว่าก็ตรอมใจจนตายก็เพราะว่า ไม่อาจรับใช้คนที่เห็นสตรีดีกว่าทุกสุขของราษฎรน่ะสิ ตัวมหามนตรีนั้นเฝ้าเพียรพยายามเพื่อให้พระราชากลับมาปกครองบ้านเมือง และมองเห็นคุณค่าของเขา แต่พระราชากลับหลงไหลนางงามจนลืมหน้าที่ของตน ดังนั้นเขาจึงตรอมใจตาย เพราะไม่อาจอยู่รับใช้ผู้ที่เห็นแก่ตัวต่อไปอีก โอ้จริงสิ นี่ข้าเผลอตอบคำถามอีกแล้วเหรอเนี่ย
ท่านหลงกลข้าอีกแววแววแวว
พอได้ฟังพระราชาตอบเช่นนี้ เวตาลก็หัวเราะด้วยความสะใจ ลอยวับไปในความมืด ทำให้พระราชาต้องกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้ง ผู้นำที่ดีนั้น ควรคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มากกว่าคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตน นิทานเรื่องที่สิบสาม พระเจ้าตรีวิกรมเสนเสด็จกลับไปยังต้นอโศก คว้าเอาตัวเวตาลขึ้นพาดบ่า แล้วเดินกลับมายังเส้นทางเดิม ระหว่างทางเวตาลก็เริ่มขยับแล้วพูดขึ้นว่า
เอ้ย การเดินทางครั้งนี้มันช่างน่าเบื่อซะจริง ดังนั้นข้าว่าจะเล่านิทานแก้เบื่อให้ท่านฟังสักเรื่องดีกว่า กาลครั้งหนึ่งณเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่าหริสวามิน เขามีภรรยาผู้งดงามดังนางอัปสรนางว่าลาวัณยวดี วันหนึ่งขณะที่นางและสามีนอนหลับอยู่ในบ้าน ได้มีวิทยาธรตนหนึ่งนามว่า มัทนาเวก ได้เหาะผ่านมาเห็นนางลาวัณยวดีทางหน้าต่างก็เกิดความพอใจ ใครอยากได้นางมาเป็นภรรยา จึงลักลอบอุ้มนางเหาะหายไป ครั้นถึงรุ่งเช้าเมื่อพราหมณ์หริสวามินตื่นขึ้นไม่พบภรรยา จึงออกค้นหานางไปทั่วแต่ก็ไม่พบ ทำให้เขาเสียใจแทบเสียสติ จนญาติพี่น้องต้องช่วยกันห้ามปรามและเฝ้ารอคอยนางด้วยความหวัง ในกาลต่อมาพราหมณ์หริสวามินได้ออกเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อขอพรให้ได้พบเจอนางราวัณยวดี โดยเขาได้ตั้งความหวังเอาไว้ลึกๆว่า จะต้องได้เจอกับภรรยาที่รัก ในระหว่างการเดินทางเขาต้องพบกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ประกอบกับความหิวที่เกิดขึ้น จึงหมดแรงอยู่ที่หน้าบ้านของนางพรามณีผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังรับประทานอาหารอยู่กับพราหมณ์ผู้เป็นสามี เมื่อนางเห็นพราหมณ์หริสวามินเข้าจึงสงสาร และได้นำข้าวที่ต้มด้วยน้ำนมพร้อมเนยใสและน้ำตาลมาให้เขารับประทาน
อ้าวนี่ เจ้าเอาอาหารเนี่ยไปนั่งรับประทานที่ริมบึงนะ
ด้วยความหิว พราหมณ์หริสวามินรับอาหารนั้นแล้วเดินทางมานั่งกินที่ริมบึง ขณะนั้นเองก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินคาบงูพิษที่ตายแล้วผ่านมา ทันใดนั้น น้ำลายปนพิษของงูตัวนั้นก็หล่นลงในชามอาหาร โดยที่เขาไม่ทันได้สังเกต พราหมณ์หริสวามินรับประทานอาหารปนพิษงูเข้าไปโดยไม่รู้ตัว และแล้วพิษก็เริ่มออกฤทธิ์ เขารู้สึกตัวได้ว่าในอาหารนั้นมียาพิษ จึงกัดฟันลุกขึ้นเดินโซเซกลับไปยังบ้านของพราหมณ์ด้วยความยากลำบาก เมื่อนางพราหมณีเห็นเข้าก็ตกใจ พราหมณ์หริสวามินจึงกล่าวว่า
อาหารของท่านมีพิษ ท่านต้องตามหมอมาช่วยข้าที ไม่งั้นข้าคงตายแน่
ขาดคำ พราหมณ์หริสวามินก็ขาดใจตายทันที เมื่อพราหมณ์ปุโรหิตออกมาเห็น ก็คิดว่านางพรามณีเป็นผู้ใส่ยาพิษในข้าวนั้น จึงขับไล่นางออกจากบ้านไป ทั้งๆที่นางเป็นผู้บริสุทธิ์ นางพรามณีเสียใจอย่างมากที่ต้องมารับโทษ จึงเดินทางไปยังท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระล้างบาป
เมื่อเวตาลกล่าวจบลง ก็เอ่ยถามพระราชาว่า
ท่านคิดว่าในเรื่องนี้ ใครที่เป็นคนผิด เหยี่ยว งู หรือพราหมณ์สามีภรรยาคู่นั้น
เจ้าเวตาล น้อยแน่ จะหลอกให้ข้าพูด แล้วเจ้าก็จะลอยกลับไปที่ต้นอโศกอีกละสิ คำถามเจ้าแต่ละข้อช่างง่ายนะ มีเรื่องที่ข้าจะไม่รู้ แต่ถ้าหากข้าไม่ตอบ ข้าก็จะต้องคำสาปของเจ้า ดี ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าความพยายามของข้าจะเอาชนะความเจ้าเล่ห์ของเจ้าได้หรือเปล่า
ท่านราชา ทำไมท่านคิดนานจัง ท่านไม่รู้ หรือรู้ แต่คิดจะไม่พูดกันแน่ ท่านไม่กลัวคำสาปของข้าหรอกหรือ
ข้าคิดว่าไม่มีใครผิดเลย เพราะทุกอย่างเป็นไปตามวิถีของชีวิต นกคาบงูมาก็เพื่อเป็นอาหาร ส่วนเจ้างูตัวนั้นก็ได้ตายไปแล้ว นางพรามณีก็ไม่ผิด เพราะนางไม่รู้เรื่อง
อืม ท่านช่างมีความคิดเป็นเลิศ แต่เสียใจด้วยนะ เพราะข้าต้องให้ท่านตามข้ากลับไปอีกแล้ว <laughs>
เวตาลหัวเราะเสียงก้องฟ้า แล้วลอยกลับไปยังต้นอโศกดังเดิม พระเจ้าตรีวิกรมเสนจึงต้องเดินย้อนกลับไปสุสานอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามวัฏจักรของชีวิต ดังนั้น เกิดแก่เจ็บตาย จึงเป็นเรื่องปกติของสัตว์โลก